มาแล้วครับมาแล้วครับ วันนี้ได้มาแบบบ้านๆเลยนะครับ มาแบบบ้านลึกลับหน่อย แต่มันได้มาจากบ้านๆมันก็น่าสนใจดีนะครับ น่าสนใจดี อันนี้เป็นกะลาตาเดียวไม่รู้คืออะไรนะ ไม่รู้คืออะไรนะกะลาตาเดียวได้มาจากบ้านๆเลย อันนี้นี่นี่อันนี้เจ้าของบอกว่าอยู่กับเขามาอย่างน้อยสามปี นี่ อยู่เขามาอย่างน้อยสามปีเขาบอกว่าอยู่อยู่มานานแล้วอย่างน้อยสามปี ผมก็ดูวันณะสันนิษฐานแล้วมัน เขาคือเนื้อผงกรรมฐานนะผมดูอะเป็นเนื้อผงกรรมฐานแล้วมีมีจานดินสอด้วยนะ มีจานดินสอด้วยผมผมส่องดูมันมันมีจานดินสอตามตามองค์เนี่ยตามองค์เนี่ย เวลาส่องแล้วจะเห็นไหมเนี่ย <laughs> เวลาจะส่องอย่างนี้มันจะเห็นไหมเนี่ย เออ มีจานดินสอด้วยแต่แต่แต่พอส่องแล้วมันมันจะไม่ค่อยเห็นนะมันจะไม่ค่อยเห็น เนี่ยตามตามองค์พระนี่แหละตามองค์พระมีจานดินสอด้วย แล้วก็ด้านหลังก็เป็นด้านหลังเทสูตรเนี้ยมันเป็นสูตรหลวงปู่ดู่วัดสะแกแล้ว แล้วอันเนี้ยมันมีความเก่าเออมันมีความเก่า ความเก่ามากๆ อันนี้เขาอาจจะทำมาน้อยนะทำมาน้อยเพราะว่าเขาเจออะไรเขาก็เอาไปกดแล้วก็ถอดพิมพ์ไงหลวงปู่ดู่วัดสะแก อันนี้น่าจะเป็นเศียรพระลักษณ์พระลักษณ์หน้าทองอะไรเงี้ย เศียรพระลักษณ์หน้าทองก็ เมตตามหาเสน่ห์นะน่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมเห็นอย่างเงี้ย เนี่ยเขาจะเรียกว่าเศียรพระลักษณ์หน้าทอง มันเป็นผงกรรมฐานแล้วก็จะมีรอยบุ้งเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่ารอยบุ้ง ของหลวงปู่ดูก็หยาบๆอย่างนี้เนี่ยเพราะนี่คือรอยบุ้ง ลึกลับหนึ่งชิ้นนะครับลึกลับ <laughs> ลึกลับครับผมนี่รอยเทมันจะมีเนี่ยนะเขาเรียกฟองอากาศฟองอากาศนะครับ โอ้ยใหญ่น่ารักไซส์บูชานะครับไซส์บูชา ถ้าไม่มีเพื่อนบูชาไปผมก็ต้องเอาไว้บูชาที่บ้านนะเพราะว่าอืมหาเจอที่ไหนไม่มีมันมีความเก่านะ อย่างน้อยสามสิบสี่สิบปีนี่ไม่ขาดแต่ความเก่าขนาดเนี้ยจนเหลืองจนอะไรหมดแล้วอะ เออตรงที่กระเทาะยังเหลืองหมดแล้ว ที่กระเทาะยังเหลืองหมดแล้ว มาชมชิ้นอื่นนะครับวันนี้ได้แต่แบบ สุดยอดไปเลย บางอันก็รู้บางอันก็ไม่รู้เนี่ยอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าหินอาเกตนะครับหินอาเกตที่เขาทำเป็นพวกลูกปัดอะ ทำลูกปัดในเม็ดหนึ่งนี่เม็ดเล็กๆนี่ขายกันเม็ดสี่ร้อยห้าร้อยเลยนะ ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเป็นแผ่นอย่างงี้นะเป็นแผ่นใหญ่ๆเขาทำเป็นแผ่นอย่างนี้นะถ้าเป็นของโบราณนะแผ่นละเป็นหมื่นนะครับแผ่นนึงเขาขายกันเป็นหมื่นนะแผ่นใหญ่ๆเลยแผ่นใหญ่ๆเลย ถ้ายิ่งเป็นมุมแมลงเนี่ยโอ้โหนี่เขาใช้หินอันนี้นะทำมีหลายสีนะสีดำสีน้ำตาลอันนี้เป็นสีน้ำผึ้งซึ่งเป็นสีแห่ง แห่งความงดงาม เราเห็นสีน้ำผึ้งสีอำพันเนี่ยแล้วก็โอ้โหสีสีทองเนาะสีแห่งความร่ำรวยนี่มันจะมีลายเป็นชั้นเป็นชั้นอันอันนี้เขามันปีออกปีออกเนี่ยมันปีออกจากชั้นเนี่ยจากชั้นเนี่ยมันจะเป็นชั้นใครชั้นมันนะครับเป็นชั้นใครชั้นมันถ้าถ้าทำหัวแหวนหรือหรือทำเป็นเครื่องประดับเนี่ย สวยสุดยอดเลยหินอาเกตครับชิ้นเบลเลอร์เลยนะ ชิ้นเบลเลอร์เลยครับน้ำหนักโอ้ย ขีดกว่านั่นนะมั้งหนักตึ้งเลย เป็นขีดอะหนักเป็นขีดนะครับ มาเอาชมอันอันอันที่เราไม่ค่อยรู้ก่อนนะอันนี้เป็นเจจิอาจารย์นะครับเป็นเจจิอาจารย์ เป็นเจจิอาจารย์ทำเป็นกะลาแกะนะครับทำเป็นกะลาแกะดูสิ มันลงบอลทองมาด้วยหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยลงบอลทองมาด้วยหรือเปล่ามันเป็นบอลบอลนะส่องดูแล้ว เป็นสีเรียกเป็นสีเป็นสี เป็นสีแล้วมีตัวยัน เป็นตัวยันนะครับน่ารักดีนะครับน่ารักดีน่ารักดีครับได้มาแบบบ้านๆแล้วก็ต้องต้องต้องเอามานะเผื่อมีเพื่อนรู้จักหรือชื่นชอบก็แบ่งปันบูชาไปแบบ แบบพอพอไหวอะไม่แพงมากอะไรเงี้ย <laughs> ไม่แพงมากนี่นี่ กะลาตาเดียวเก่ามีความเก่านะมีความเก่าเพราะเก่ามันจะจัดมันจะมันอืม แปลกแต่จริง <laughs> แปลกแต่จริงได้มาแค่นี้ครับวันนี้ได้มาแค่นี้ได้มาจากบ้านนี้ทั้งนั้นเลยอันนี้ก็ เหรียญเหรียญเหรียญนั่งเสือหลวงพ่อเพี้ยนอัครธรรมโม หลวงพ่อเพี้ยนอัครธรรมโมครับนี่ นี่หลวงพ่อเพี้ยนอัครธรรมโมหนังเสือ หลังก็เป็นเสือเออหลังก็เป็นเสือ ไตรมาสอะไรเนี่ยไตรมาสห้าศูนย์ป่ะไตรมาสห้าศูนย์ครับเหรียญนั่งเสือไตรมาสห้าศูนย์หลวงพ่อเพี้ยนอัครธรรมโมครับนี่แล้วก็มีพระปอตอปิดตาปิดตาอันนี้มันดูแท้ดูง่ายดีแต่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ต้องพิจารณาเอานะครับ อย่างนี้ก็น่าจะตีเข้าสายใต้อะไรทำนองนู้นเลยครับเพราะว่าปิดตาแบบนี้มีหลังยงหลังยันแต่จะเป็นเกจิอาจารย์ท่านใดก็ ขายแบบไม่รู้ดีกว่าแต่มันเทดูง่ายดีดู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 คาบบงคาบเบ้าคาบ คาบแป้งอะไรพวกนี้มันมันมันเทดูง่ายดีนี่นี่นี่ครับ นี่ครับตีเช่ นี่ช่อช่อช่อใช่ช่อหรือเปล่านี่ตรงช่อน่าจะเทจากตรงนั้นน่ะน่าจะเทจากตรงนั้นมานะครับ ปิดตาหล่อโบราณหล่อโบราณเก่าน่ารักน่ารักเลยครับอันนี้อันนี้ถ้าไม่มีใครบูชาผมก็จะบูชาเองเพราะผมศรัทธาหลวงปู่ดูวัดสแก หน้าก็เหมือนหลวงปู่ดูนะเนี่ย หน้าคล้ายหลวงปู่ดูนะเนี่ยทำขึ้นมาเนี่ย เนี่ยเออ พลักหน้าทองพลักหน้าทองครับ พระไม่มีในตำราแต่ก็ใครศรัทธาใครชอบก็ผมจะเอาแบบไม่แพงนะ เอาแบบไม่แพงหนักเหมือนกันเอาไปบูชานะเอาไปบูชา นี่หินอาเกตหินอาเกตนะครับ หินอาเกตทำเป็นเครื่องประดับทำเป็นหัวเหวนหรือทำเป็นจี้สวยหรือจะเอาไว้ชมแบบนี้ก็ก็น่ารักดี น่ารักดีครับนี่อันนี้ยิ่งชอบอันนี้ยิ่งชอบครับกะลา ได้มาแบบบ้านๆเลยครับ